老虎上了狐狸的当เสือหลงกลสุนัขจิ้งจอก一天，一只狐狸一不小心掉进了猎人的陷阱里。它拼命挣扎，但无济于事。อยู่มาวันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ตกลงไปในหลุมของนายพราน มันดิ้นรนสุดชีวิต แต่ก็ไม่เป็นผล 一只老虎路过这里，看见了狐狸，它幸灾乐祸地说：“哈哈，你也有今天。”เสือตัวหนึ่งผ่านมาเห็นจิ้งจอกในหลุม จึงยิ้มเยาะและพูดว่า ฮ่าฮ่า คุณก็มีวันนี้ด้วย 狐狸说：“您说错了，朋友。我只不过是见这个洞里有一块大肥肉，想吃掉它而已。”สุนัขจิ้งจอกพูดว่า คุณคิดผิดเพื่อนของฉัน ฉันเพิ่งเห็นชิ้นเนื้อชิ้นโตๆในหลุมนี้ และอยากกินมัน 狐狸说：“我恐怕只能自己独享这份大餐了。
说着，做出一副可惜的表情。สุนัขจิ้งจอกกล่าวต่อว่า ฉันเกรงว่าฉันคงกินเนื้อชิ้นนี้ได้เพียงลำพัง ขณะที่เขาพูด เขาก็แสดงท่าทีแสนเสียดาย老虎见到了陷阱里，他说：“怎么肥肉呢？”เสือไต่เชือกลงไปในหลุม แล้วถามว่า ไหนล่ะเนื้อชิ้นโต 狐狸说：“您别着急，为了防止别人发现，我肥肉埋在更深的地方了。”สุนัขจิ้งจอกพูดว่า อย่ากังวลไป เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คนอื่นเห็น ฉันได้ฝังเนื้อของฉันไว้ในที่ลึกกว่า老虎动手挖了起来，狐狸爬了上去，把绳子拿走，喊道：“老虎先生，您慢慢挖吧，我先走啦。”เสือเริ่มขุด สุนัขจิ้งจอกก็ปีนเชือกขึ้นไป เอาเชือกออกไปแล้วตะโกนว่า คุณเสือ ขุดช้าๆนะ ผมไปก่อน ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ